ครับก็สวัสดีเช้านี้วันพุธนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ แจนสปอร์ต PJJ ช่องครับ ช่อง PJJ Indie นะครับ แล้วก็ Facebook แจนสปอร์ต แจนสปอร์ต แล้วก็ยังมีช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็จะเป็น ครับช่อง YouTube ก็นั่นแหละครับ PJJ Indie แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ TikTok ก็ PJJ Indie เหมือนกันนะครับ ฝากติดตามด้วยวันนี้เดี๋ยว ผมก็จะมาอยู่ที่ร้านแจนสปอร์ตนะครับ เป็นที่ร้านนะครับ ร้านแจนสปอร์ตนะครับจำหน่าย ชุดกีฬาสกรีนเสื้อ รับสกรีนเสื้อนะครับ ลืมเปิดประตูนิ่งไว้ครับ ร้านแจนสปอร์ตครับ นี่ก็มาถ่ายดูเรื่องราวการ เปลี่ยนกระถางต้นไม้นะครับ เปลี่ยนกระถางต้นไม้กันวันนี้เราก็มา พูดคุยเรื่องต้นไม้นะครับ วันนี้ทำคลิปสั้นๆมาให้ชมกัน เปลี่ยนกระถางต้นไม้ นะครับเหมาะครับกระถางต้นไม้อย่างเงี้ยสีอิฐนี่ครับทำให้สว่างขึ้นนะครับ สีอิฐทำให้สว่างขึ้นนะครับ นะครับ กระถางต้นไม้นี้ผมก็ไปซื้อมาจากตรง สี่แยกคลองโพนะครับ อยู่ขวามือเราเป็นร้านอะไรนะเขาเรียกว่าร้านส่งนะครับตอนนั้นครับเดี๋ยวจะไปซื้อมาอีกครับ เพราะว่าตัวสีดำๆเนี่ยเอามาใส่ปุ๊บมันเหมาะสำหรับภายนอกนะครับ ท่านผ้าภายในบ้านนะครับ เหมาะตัวนี้แล้วมันจะสว่างขึ้นนะครับ ครับแล้วก็เปลี่ยน มาจัดแต่งใหม่ครับนี่กระถางดำๆตอนแรกว่าจะมาใส่ คุณนายตื่นสายนะครับ ก็เลยมาใส่ตัวมอส แมมพริกแดงแทนนะครับขยายมานะครับ ก็จัดสวนใหม่นะครับ นี่คือจัดสวนใหม่ รวมๆนะครับ จัดสวนใหม่ของเรา ตัวนี้ก็เอามาแขวนครับ ริบบิ้นสีเขียวนะครับ หรือเขาจะเรียกว่าร้อยอะไร พันฝนฟันแดดนะครับ ตัวเนี้ย เหมาะกับแดด นะครับเหมาะกับแดดกับฝนนะครับตัวนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เล่าถึงการทำ ชั้นวางนะครับ ชั้นวางผมใช้ขาเป็นอิฐนะครับ เป็นอิฐ ครับเป็นอิฐรองนะครับ แล้วก็ไปซื้อไม้ฝาเชื้อราที่มันเหลืออยู่ที่ตัวนี้ครับ ที่ผมทำเชื้อรา ตัวปิดกั้นตัวนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านบนที่ว่าแดดมันส่องนะครับ ผมก็เลยมันเหลือ ผมก็เลยเอามาทำชั้นวางไว้นะครับทำชั้นวางไว้ นะครับทำชั้นวาง ต้นไม้แล้วก็มีหลากหลายครับ อันนี้ก็ซื้อมาแล้วก็ขยายได้ อันนี้ลองโอมเอามาให้ครับ ลองโอมเอามาให้ อันนี้เป็นมาจากบ้านจานอะนะครับบ้านจานอะโอบ้านจานอะนี่มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยครับผม นี่ผมที่ทำนะครับ หยกครับที่ผมถอนออกมาแล้วก็เล่นหัวนะครับผมก็มาวางไว้นะครับมันไม่ชอบแดดนะครับมันไม่ชอบแดด มันต้องอยู่แบบร่มๆอันนี้เหมาะจัดเหมาะซื้อมานะครับเหมาะซื้อมาภายในมาก อันนี้ผมทำเป็นคอนโดนะครับนี่คือความมหัศจรรย์นะครับ นี่ครับข้างล่างครับ เวลาผมรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมครับรดน้ำต้นไม้อะมันก็จะไหลไปข้างล่างนะครับผมก็ใช้กล่องโฟมครับ นี่ครับฝากล่องโฟมนะครับไปตัดนะครับ เราทำแบบขนาดนะครับขนาดเนี่ยมันจะเป็นชั้น อันนี้เราเอาไว้สำหรับแบบเพาะนะครับ เหมือนเราเพาะ แล้วเราก็มาเสียบไว้แล้วเราก็ทำเป็นชั้นเหมือนคอนโดนะครับเป็นชั้นนะครับเราก็ดึงออกมาครับเห็นไหมครับ มันดึงออกมาได้แล้วเราก็ขยับเข้าไป มันจะรองรับน้ำเราได้นะครับมันจะรองรับน้ำจากที่เราลดข้างบนได้ครับ นี่ครับอันนี้ไว้เหมาะสำหรับ เพาะ ต้นไม้นะครับ ไม่ให้มันเจอแดดนะครับ ผมก็ทำชั้นวางไว้ ง่ายๆครับทำง่ายๆถ้าใครเอาไปทำก็ เอาไปเก็บไปทำได้นะครับผมใช้อิฐนะครับอิฐเรียงสลับนะครับเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับเป็นอิฐนะครับ อิฐเรียงแล้วก็ใช้ไม้ฝายเชื้อราครับ ถ้าเป็นไม้ของเรามันเจอน้ำแล้วมันจะบิดเบี้ยวนะครับผมก็เลยใช้ตัวนี้นะครับผมก็ อันนี้ก็เป็นคอนโดนะครับเป็นกล่องฝาร้านอาหารสดนี่แหละครับเราไปซื้อกล่องมันมาเป็นฝามันนะครับเราก็มาแบ่ง นี่ครับทำเป็นชั้นนะครับดึงออกมานี่ครับ ข้างในก็เหมือนกันนะครับ ดึงออกมาเหมือนเราเพาะชำมันไว้ครับไม่ให้มันเจอแดด นี่ครับมันดึงออกมาได้นะครับเนี่ยครับดึงออกมาแล้วเราก็เข้าไป ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะครับเหมาะสำหรับกับ บ้านที่เป็น ตึกทาวน์เฮาส์นะครับ เราทำไว้เวลาเรารดน้ำต้นไม้ในข้อดีของมันครับ เรารดน้ำต้นไม้เสร็จปุ๊บมันก็จะไหลลงไปข้างล่าง รดน้ำต้นไม้ให้เราด้วยมันจะไม่เปื้อนบ้านเรานะครับ นี่ครับคอนโด ดูเรื่องราวต่างๆ คลิปสั้นๆ สวยไหมครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรบ้างเยอะแยะครับ จัดใหม่จัด ถ้าโควิดยังไม่หายก็คงจะเป็นป่านะครับ ร้านนะครับ ร้านคงจะเป็นป่าแน่นอน มาดูข้างนอก เดี๋ยวผม เมื่อวานนี้ก็ว่างๆผมก็ทำเนี่ยครับ อิฐแดงครับซื้อมาก้อนละกี่บาทนะครับ มันเหลือจากสร้างบ้านนะครับตรงที่ผมต่อเติมบ้านแล้วผมก็เอาขึ้นไปเก็บไว้แล้วคราวนี้เอามา นี่ครับมาทำเรียงนะครับมาจัดแต่งบ้านจัดแต่งสวน แต่งสวนของเรา หน้าบ้านของเรานะครับ นายตื่นสายนะครับใครต้องการก็มาเอาได้นะครับนายตื่นสาย หน้าร้านเราครับ ติดทางติดถนนใหญ่นะครับ ติดถนนใหญ่ เกือบติดแหละประมาณสัก50 เมตร มันเป็นโครงการใหม่นะครับ ถ้าเราไปทางขวามือก็ไปทางตาก ถ้าไปทางซ้ายมือก็เข้าตัวสุโขทัย ถ้าตรงไปมันจะมีตรงทางแยกตรงนั้นครับ ตรงนี้มันจะเป็นสี่แยกนะครับ ทางนู้นไปกำแพงเพชรนะครับ อนุบาลบ้านด่านลานหอยนะครับ แฟดใครต้องการมาส่งของครับ รถแฟดนะครับ J&P ก็อยู่แถวนี้นะครับ ร้านแจนสปอร์ตนะครับ ไม้ฝาเชอร่าผมเอามาปิดกันแดดนะครับ แจนสปอร์ต ต้นไม้ครับ ใครต้องการมาขยายพันธุ์ก็มาเอาได้นะครับ มาเอาได้ อันนี้น่าจะเป็นวาสนา วันนั้นผมลืมพูดไว้วาสนาครับ ตัวนี้กิ่งมันเนี่ย3 กิ่ง 50นะครับตัดขายได้ถ้าใครเอามา มีเวลาก็มาเอาได้นะครับ มาเอาได้ อันนี้นกน้อย อันนี้นกน้อยนะครับ นกน้อย หลายพัน หลายเรื่องราวครับผมว่างๆเราก็มาปลูกต้นไม้กันครับ ให้โลกเรา เนี่ยต้นไม้ของพ่อครับ เกิดแล้วเอามาจากเขื่อนภูมิพลนะครับ เอามาจากเขื่อนภูมิพล นี่ก็มันเมอรี่มาจากบ้านอาจารย์อาครับ ดูความร่มรื่นนะครับ บ้านเราก็จัดให้มันร่มรื่นครับ ฮัลโหลตื่นมาแล้วครับตื่นแต่เช้าครับทำภาพรวมๆของเราครับ ถ้าใครอยากเอามาทำได้นะครับ มีอิฐนะครับ พูดอีกครั้งมีอิฐนะครับ มีอิฐผมใช้อิฐเรียงสลับหัวท้ายครับ สลับ2ก้อนคู่นะครับ แล้วก็เอาไม้เชอร่าไว้ข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็วางไม้ที่เราชำนะครับ ปกปิดไม่ให้มันเจอแสงแดดเยอะนะครับ แล้วเราก็สามารถเอาฝากล่องนะครับ ฝากล่องเนี่ยที่มาทำนะครับ มันจะได้เวลาเรารดน้ำมันจะได้ไม่เปียกพื้นเรานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ผมมาปุ๊บรดข้างบนเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะไหลลงมารดน้ำต้นไม้เรา ครับผม ครับซื้อกระถางสีอิฐนี่ครับ สว่างครับ สว่างดี สว่างดีครับ โอเค คลิปนี้ ผมก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ นี่ร้านแจนสปอร์ตนะครับ เสื้อสุโขทัย FC ผมก็กำลังจะออกใหม่นะครับ ยังไม่ได้ไปซื้อนะครับ นี่ชมรุ่นเก่าๆไปก่อนนะครับ ชมรุ่นเก่าๆไปก่อน เสื้อสุโขทัย FC นี่ร้านเรานะครับ ด้านภายใน ดูภายในร้านเรานะครับ ร้านแจนสปอร์ตแจนสปอร์ตนะครับ เรื่องราวครับ ยังมีที่ข้างบนอีกนะครับเนี่ย เสื้อสุโขทัย ยังอยู่ ด้านบนอีกประมาณ 4-5 ตัวครับ ซื้อทุกปีครับ โอเค ขอบคุณมากครับท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝาก ฝากทาง YouTube ด้วยครับ ช่อง PJJ Indie นะครับ แล้วก็ TikTok PJJ Indie เหมือนกันนะครับ ทางเฟซแจนสปอร์ตแจนสปอร์ตนะครับ แล้วก็ Line ก็แจนสปอร์ตแจนสปอร์ตนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ